ปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า สวัสดีค่ะ หนูสวัสดีค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ หนูกำลังเล่นกล่องชมพู
เราจะมาชิมอันนี้ให้ดูนะ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า มันจะมีเสียงเป็นยังไงปารินคะ
อันนี้ก็ปูไทยอันนี้ก็น้ำอันนี้ก็ทำเหมือนกัน
ปารินคะถ้าจะกินอันนี้ต้องทำยังไงก่อนถ้ายังไง
ไปฟันไปฟันไป
แปรงฟันใช่ไหม แทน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 
หนูต้องกินอย่างเดียวแหละ
ไม่ทอดเหรอ
ไม่ทอด
อันนี้มันเป็นทอดได้ด้วยนะทุกคนมันจะดังแต๊ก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 แต่ปารินจะไม่ทอดปารินจะกินเลย
จะกินเปล่าๆ
ปุ๊บ ปุ๊บ
นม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 
หัวเละตุ้มเป๊ะ
อร่อย
ตอนต่อไปเราจะเสนออะไรนะ
อร่อย
อุ๊ย <laughs> หัวเละตุ้มเป๊ะเหรอ
หนูก็เลยหล่นตุ้ม อันนี้ชีลาบาเชล
นี่นะทุกคน นี่ถ้าเราเอาน้ำมันหยดใส่แบบนี้มันจะมีเสียงแบบนี้ค่ะ นี่มันจะดังตุ๊บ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 แบบนี้มันจะเหมือนการทอดเลยนะ
มันจะเหมือนการทอดจริงๆ
นี่ ใช่ค่ะมันจะเหมือนการทอดจริงๆเลย
หนูกินเลยนะ
เอาไข่ใส่ไหมอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่เราก็แกะอันนี้ใส่นะทุกคน แกะใส่ลงไปเลย มันก็จะดัง
แปะแปะแปะ
แปะแปะแปะเลยครับพอดี
แปะแปะแปะ
อุ้ย
นี่หล่นพอดีเลย
เอาให้ทุกคนดูหน่อยค่ะ โอ้ย นี่ปารินกินไข่เหลืองไปแล้ว นี่จะดังแต๊ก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 แบบนี้ กินก่อนนะคะทุกคน
หนูจะกิน เอาแผ่นกันไหมคะ
ได้เอาแผ่นช้อนให้ดู
อร่อยไหมคะคุณลิน
เปิดได้ด้วยนะผักอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยปรินชอบกินหมดเลยเนี่ย
หนูชอบกินผลไม้
หนูชอบกินผลไม้ด้วยเหรอคะ
หนูจะเอาภาษาไทย
โอ้เดี๋ยวนะพ่อขอเปิดอันนี้ดูก่อนนะโอ้ยในหนังสือก็จะมีระบายสีด้วยนะให้น้องๆก็ระบายสีได้นะอันนี้เขาอุ้ยสงสัยว่าเขาเอามาติดในหน้าไหนที่มี หน้าไหนหน้าที่มันมีทรายเอาปราสาททรายมา เดี๋ยวพ่อแกะให้ค่ะ ใส่หน้านี้ก็ได้มานะมาใส่หน้าที่เขาไปเล่นทราย นี่ไง ปราสาททรายไปใส่ตรงไหน นี่เอามาติดในหนังสือก็ได้นะทุกคนปรินจะติดตรงไหนคะ โอ้เอาตรงนี้เลยเหรอ โอเคให้เด็กให้น้องเด็กเนาะเบบีเล่นทราย ปรินชอบเล่นทรายไหม
ชอบ
สำหรับคลิปนี้ปารินก็ไปก่อนนะทุกคนกดติดตาม
กดติดตามช่องปาลินหน่อยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมช่องปาลินปาลิงน้อยนะครับพวกเราก็ bye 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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ